สมมุติเราเป็นคนขายของเนี่ยนะครับแล้วเราดันขายไม่ได้ราคาอย่างที่คิดแทนที่จะได้กำไรมันก็เลยกลายเป็นขาดทุนหรือแม้กระทั่งอาชีพอื่นๆอย่างเกษตรกรที่เจอปัญหาราคาสินค้าไม่คงที่แม้กระทั่งสมมุติเราทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับธุรกิจกำลังไปได้ดีเลยนะครับกำลังรันบริหารไปได้ดีแต่เจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารอย่างเราเนี่ยดันป่วยส่วนตัวป่วยก็คือหนึ่งคนเนี่ยล้มป่วยแต่ว่าธุรกิจมันต้องรันของมันถูกไหมแต่ว่าผู้บริหารหรือเจ้าของเราอยู่ตรงนี้มันล้มป่วยมีค่าใช้จ่ายสูงมากเห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องธุรกิจมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินและเรื่องการเงินมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องความเสี่ยงด้วยซึ่งมันจะมีอะไรบ้างตัวอย่างคืออะไรวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะเอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบเลยเป็นที่มาที่ผมหยิบยกความรู้เหล่านี้ออกมาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนนะครับฉะนั้นก่อนจะไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมกดแชร์กันไว้ให้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับโดยในวันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับว่าเราธุรกิจต่างๆเนี่ยมันมีคนไหนที่เขามองเรื่องความเสี่ยงเข้ามาในสมการธุรกิจของเขาพอมันมีในสมการเขาก็จะได้เอามาคำนวณเอามาวางแผนแล้วก็เอามาวิเคราะห์เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดหรือถ้าเกิดแล้วเขาก็เสียหายน้อยที่สุดรวมถึงวิธีจัดการปัญหาของเขานะครับว่าทำยังไงบ้างยกตัวอย่างเช่นเคสของธุรกิจที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็คือธุรกิจผลิตสินค้าหรืออาจจะเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาก็ได้นะครับสมมติวันนี้ผมเป็นชาวนาครับซึ่งแน่นอนครับการผลิตของผมมีต้นทุนผมพอที่จะประเมินต้นทุนของผมได้ถูกไหมค่าแรงค่าเมล็ดพันธุ์ค่าต่างๆนานาเนี่ยนี่คือต้นทุนผมประเมินได้ว่าผมมีต้นทุนเท่าไหร่แต่ผมกลับประเมินไม่ได้เลยว่าผมจะมีกำไรหรือมียอดขายเท่าไหร่เพราะมันคือเรื่องของปลายปีคือเรื่องของตอนที่มันขายซึ่งผมไม่สามารถประเมินได้เลยว่าณเวลานั้นราคามันจะเป็นยังไงผมไม่สามารถรู้ได้ด้วยซ้ำว่าในเวลานั้นที่ผมจะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยราคาข้าวต่อกิโลกรัมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นผมลองตีเป็นเลขกลมๆให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับสมมติผมบอกว่าผมเนี่ยมีต้นทุนในการผลิตข้าวหนึ่งกิโลกรัมสมมติว่า หนึ่งพัน บาทถ้าสมมติปีนี้ผมขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็เยี่ยมเลยครับผมได้กำไรถูกไหมแต่สมมติปีนั้นนะครับมีคนผลิตข้าวได้เยอะข้าวจากต่างประเทศก็ขายเยอะนะครับราคาข้าวก็เลยตกต่ำกลายเป็นว่าผมสามารถขายกิโลกรัมหนึ่งของผมได้เก้าร้อยบาทเนี่ยแบบนี้ผมขาดทุนใช่ไหมครับที่สำคัญผมไม่มีทางรู้ล่วงหน้าเลยว่าณวันที่ผมปลูกเสร็จเก็บผลผลิตมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นราคาเท่าไหร่ผมทำได้แค่ต้องลงทุนต้นทุนของผมในวันนี้ไปกว่าผมจะปลูกข้าวเสร็จผมก็ค่อยไปลุ้นอีกทีว่าผมจะได้กำไรไหมเห็นไหมครับถ้าเรามองแบบผิวเผินก็ธุรกิจนี้ก็ดูไม่มีความเสี่ยงนี่ถูกไหมตั้งแต่ตอนแรกแต่พอผมมาอธิบายอย่างนี้คุณอาจจะเริ่มเห็นภาพตามว่าเออมันก็มีความเสี่ยงจริงๆด้วยดังนั้นถ้าเรามองภาพว่าโอ้นี่คือความเสี่ยงของธุรกิจ แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไงล่ะนะครับก็เลยมาลองดูโมเดลของเกษตรกรรายที่ใหญ่ขึ้นนะครับที่อาจจะเป็นรูปบริษัทหรือเกษตรกรตามต่างประเทศนะครับเราก็จะพบว่าเขาสามารถทำสิ่งที่เรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าได้ครับซึ่งสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเหล่านี้นะครับปกติก็จะไปทำกับนักลงทุนหรือว่านักเก็งกำไรที่มีอยู่ทั่วโลกเช่นนักลงทุนอาจจะขอทำสัญญาณวันนี้ไปเลยนะครับว่าในวันที่ผมผลิตข้าวเสร็จเนี่ยเขาจะขอรับซื้อที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทสำหรับผมเองผมบอกว่าผมมีต้นทุนที่ หนึ่งพัน บางปีโชคดีขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บางปีโชคไม่ดีขายได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน ผมก็อาจจะมองว่าเอ๊ะอันนี้ก็เป็นดีลที่น่าจะคุ้มนะครับสมมุติว่าเซ็นสัญญากันไว้เท่ากับผมก็ปิดความเสี่ยงของผมไปแล้วครับผมไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะยังไงผมผลิตมาผมก็ขายได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทแน่ๆอันนี้เป็นการโอนความเสี่ยงครับโอนความเสี่ยงไปให้กับนักลงทุนคนนั้นนั่นคือตัวอย่างแรกนะครับที่ผมบอกว่าทุกธุรกิจจริงๆแล้วมีความเสี่ยงอยู่ในทุกๆมุมนั่นแหละซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ทันคิดเราก็เลยไม่ทันได้มองหาวิธีที่จะมาปิดความเสี่ยงเหล่านี้นั่นเองมาลองดูตัวอย่างถัดไปกันบ้างนะครับเรื่องนี้อาจจะเห็นกันเยอะหน่อยนะนั่นก็คือเรื่องของประกันจริงๆแล้วเมื่อกี้มันก็คือประกันใช่ไหมครับมันคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างหนึ่งแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของราคาเรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นกว่านั้นหน่อยก็คือเรื่องของประกันจากที่เราเห็นกันนะครับโรงงานหลายแห่งก็เลือกที่จะทำประกันตามแค่ขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งถ้าพอไฟไหม้เนี่ยก็จะได้ค่าชดเชยมานะครับพอให้ซ่อมโรงงานได้คือเพียงพอที่จะสร้างโรงงานใหม่ทั้งหลังอะว่าง่ายๆแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติผมมองว่านี่มันคือความเสี่ยงผมก็จะไม่ทำแค่นั้นครับเช่นผมประเมินว่าเอ๊ะเวลาไฟไหม้มันไม่ใช่เสียหายแค่ตัวโรงงานนะ สินค้าที่มันอยู่ข้างในมันอีกเท่าไหร่ล่ะเครื่องจักรที่ผมใส่ไว้ข้างในมันคือเท่าไหร่ล่ะแล้วระยะเวลาที่ต้องมาก่อสร้างใหม่ที่ผมต้องหยุดงานไปที่ธุรกิจผมจะไม่มีรายได้เข้ามามันคือความเสี่ยงอีกเท่าไหร่ล่ะเห็นไหมฮะผมก็เริ่มมองความเสี่ยงแล้วว่าโอ้นี่มันความเสี่ยงความเสี่ยงความเสี่ยงดังนั้นโรงงานบางแห่งก็เลยเลือกที่จะทำความคุ้มครองที่มันมากขึ้นมาก็คือซื้อประกันที่มันสูงขึ้นไม่ได้คุ้มครองแค่ตัวโครงสร้างอาคารแต่ก็คุ้มครองถึงมูลค่าสินค้าที่อยู่ภายในที่มันเสียหายด้วยทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับผมขอยกตัวอย่างธุรกิจที่ใกล้ตัวเราเข้ามานิดหนึ่งละกันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้น่าจะเคยซื้อของออนไลน์นะครับดังนั้นเรามาพูดถึงธุรกิจที่ขายของออนไลน์กันถ้าสมมติเราพยายามวิเคราะห์ความเสี่ยงของธุรกิจนี้ให้ดีเนี่ยลองลองคิดตามดูนะครับเราก็จะพบว่าความเสี่ยงจริงๆแล้วมันคือเรื่องของ cash flow ครับหรือว่ากระแสเงินสดและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการสินค้าครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเขาสามารถบริหารเงินสดแล้วก็จัดการสินค้าได้ดีเนี่ยพวกเขาก็สามารถที่จะทำการตลาดได้อย่างเต็มที่นะครับทำการตลาดไปเท่าไหร่ก็มีคนซื้อมีคนสนใจซื้อมากมายก็มีของพอขายครับของพอขายเสร็จกำลังไปได้นะครับกำลังขึ้นถึงจุดพีคเลยคนสนใจมากๆก็มีของให้ขายพอตลอดงั้นความเสี่ยงคืออะไรก็ลองคิดดูครับว่าถ้าสมมติโรงงานที่เราไปจ้างผลิตที่เราไปซื้อมาเนี่ยเขาส่งล่าช้าล่ะเขาอาจจะบริหารจัดการภายในกันไม่ดีมีปัญหาภายในอาจจะไฟไหม้นะครับหรือผลิตไม่ทันด้วยประกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่พวกเขาไงก็จะส่งผลกระทบมาที่ธุรกิจของเราที่เป็นคนขายของด้วยหรือถ้าสมมติบังเอิญสินค้าล็อตนั้นนะครับส่งไปที่ผู้บริโภคแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผู้บริโภคไม่พอใจฟ้องร้องกันขึ้นมาเห็นไหมครับเงินสดของเราก็จะต้องหายไปจากบริษัทอีกแล้วซึ่งคำถามคือเรื่องนี้บริษัทจะเสียหายเท่าไหร่ครับ คำตอบคือตอบไม่ได้เลยนะครับ แต่นี่คือตัวอย่างนะครับของคำว่าความเสี่ยง ซึ่งทางออกที่ดีที่สุดของเรื่องอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นการที่เราไปติดต่อให้บริษัทประกันเข้ามาลองประเมินความเสี่ยง แล้วก็เสนอเบี้ยประกันเข้ามานั่นเองนะครับหลายคนสงสัยมันมีประกันอะไรพวกนี้ด้วยเหรอโอประกันทุกวันนี้มีทุกอย่างบนโลกเลยครับแม้กระทั่งคุณทำโรงไฟฟ้าบริษัทประกันก็สามารถที่จะประเมินให้ได้ว่าประกันก็จะมาประเมินความเสี่ยงให้คุณต่างๆนานานะครับนี่คือตัวอย่างของคำว่าประกันในภาคธุรกิจ ซึ่งนอกจากความเสี่ยงในภาคของธุรกิจแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรายังมีความเสี่ยงในภาคของชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่าจากตัวอย่างเมื่อกี้คือเรื่องของธุรกิจมีเรื่องที่ต้องระวังความเสี่ยงเยอะเลย ถ้าเราไประวังความเสี่ยงตรงนู้นแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดก็คือถ้าเราไม่ได้ระวังความเสี่ยงในเรื่องชีวิตส่วนตัวเลย สมมุติเวลาเราเกิดเจ็บป่วยหนักขึ้นมานะครับ ค่าใช้จ่ายเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย สุดท้ายมันอาจจะไม่ไหว ในบางเคสเงินเก็บที่สะสมมาทั้งชีวิตก็อาจจะไม่พอค่ารักษาก็ได้ถูกไหมครับ ก็เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือธุรกิจของคุณเป็นเสมือนเครื่องจักรทำเงินให้คุณ ดังนั้นสมมุติว่าวันนี้เราดันเจ็บป่วยเป็นอะไรหนักขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ค่ารักษาพยาบาลที่ต้องคิดนะครับ ก็เหมือนกันครับ มันคือเรื่องความเสี่ยง มันก็คือค่าเสียโอกาสในการที่จะไม่ได้รายได้ตรงนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ ประกันชีวิตและสุขภาพ TTB Easy Care Plus ประกันเหมาจบๆครบทุกการรักษาครับ ทำประกันแบบเหมาเหมาไปเลยดีกว่าครับ คุณจะได้ไม่ต้องมาคิดว่าประกันที่มีจะไม่ครอบคลุมอะไรบ้าง เพราะเหมาจ่ายไปหมดแล้ว ไม่ต้องมามีกังวลว่าจะมีส่วนเกินค่าห้องไหม เราป่วยเราเข้าโรงพยาบาลเอกชนตรงนี้ค่าห้องมันจะเกินประกันไหมนะ แถมครอบคลุมโรคมะเร็งด้วยนะครับ ถ้านึกไม่ออกว่าครอบคลุมทั้งหมดมันดียังไงนะครับ ลองนึกย้อนกลับไปถึงตัวอย่างแรกของเราวันนี้ก็ได้ครับ ถ้าคนที่ซื้อความคุ้มครองแค่ค่าซ่อมโรงงานก็จะได้แค่ค่าซ่อมโรงงานกลับไป ไม่ได้เอาไปชดเชยส่วนอื่นๆนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อแบบครอบคลุมทั้งหมดนั่นก็คือนอกจากจะได้ค่าซ่อมแล้วก็คือค่ารักษาเนี่ยคุณก็จะได้รับความคุ้มครองอื่นๆที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงด้วยก็ได้เช่นกัน เหมือนประกัน TTB Easy Care Plus แบบเหมาๆจบๆนี่แหละครับ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วยในสูงสุด ห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นความคุ้มครองที่สูงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าหมดกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลได้เลย ค่าห้องก็ไม่ต้องกังวลครับเหมาๆเพราะว่าเขาไม่จำกัดค่าห้อง อยากจะรักษาที่โรงพยาบาลไหนก็เลือกได้ตามใจไปเลย แม้แต่เจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับไปหาแบบผู้ป่วยนอกก็สามารถที่จะไปแบบเหมาๆได้เช่นกัน ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้ง เพราะว่าเหมาๆไปแล้วว่าสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ทีนี้เรื่องโรคมะเร็งนะครับ ลองนึกอารมณ์ว่าสมมติเราทำธุรกิจอยู่มีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับ สมมติวันนี้เราตรวจเจอโรคมะเร็งขึ้นมาเราจะทำอะไรครับ ระหว่างไปทำงานต่อกับใช้เวลาอยู่กับครอบครัวดีกว่าถูกไหมก็เหมือนกับเคสที่บอกว่ายกตัวอย่างโรงงานไฟไหม้ครับ ก็คือไม่ใช่แค่ครอบคลุมแค่ค่าซ่อม แต่ว่าชดเชยรายได้ไปด้วย ตรวจเจอมะเร็งทุกระยะนะครับ ก็รับเงินก้อนหลักล้านทันทีนะครับ เอาไปใช้จ่ายเป็นค่าต่างๆได้ ที่แยกจากค่ารักษาไปอีกทีหนึ่ง และค่าเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นนะครับ เพียงแค่ สามสิบสอง บาทต่อวัน รวมกันทั้งเดือนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนใครที่อาจจะบอกว่าอยากได้ความคุ้มครองที่มันครอบคลุมแบบเหมาๆแบบเนี้ย แต่ไม่อยากจ่ายแพง เพราะว่ามีประกันมีสวัสดิการของบริษัทบ้างแล้ว เช่นประกันสังคม ประกันกลุ่ม ขอแค่ช่วยป้องกันความเสี่ยงกรณีที่เราเป็นหนัก เราต้องควักกระเป๋าแบบหนักๆได้ไหม ก็อาจจะซื้อแบบร่วมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลผู้ป่วยในนะครับ หรือที่เรียกว่า deductible ก็คือค่าเบี้ยประกันเนี่ยเขาก็จะถูกลงมามากๆ เพราะว่าเรื่องการคุ้มครองทั่วไปเนี่ย เจ็บเล็กๆเจ็บน้อยๆเป็นไม่มากประกันเท่าที่เรามีคุ้มครองอยู่แล้วแต่ถ้าเราเจ็บมากเมื่อไหร่เราไม่อยากจะจ่ายส่วนเกินที่มันแพงขึ้นมากๆเนี่ยประกันตัวนี้ก็จะทำงานเพราะว่าเรามีร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลในส่วนแรกไปแล้วนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าลองประเมินจากสวัสดิการสิทธิที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับหรือประเมินกำลังตัวเองที่จ่ายไว้เนี่ยแล้วก็เอามาคำนวณซื้อความคุ้มครองแบบ deductible ตรงนี้ตามวงเงินนั้นๆครับเวลาที่ป่วยก็ใช้สวัสดิการเดิมที่มีก่อนจากนั้นส่วนเกินส่วนที่เหลือที่เป็นส่วนต่างเนี่ยก็ค่อยใช้กับ TTB Easy Care Plus ครับแบบนี้ก็จะทำให้เบี้ยประกันถูกลงแล้วก็จะทำให้คุณได้ใช้สิทธิประโยชน์จากทุกๆอย่างที่คุณมีเนี่ยได้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับและแน่นอนครับเพื่อให้คุ้มค่าขึ้นไปอีกค่าเบี้ยประกันสุขภาพแบบนี้คุณก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน บาทตามเกณฑ์ของสรรพากรด้วยครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถถามรายละเอียดได้ที่ TTB ทุกสาขาหรือโทร TTB Contact Center นะครับหนึ่งสี่สองแปดและตอนนี้ทาง TTB ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆไว้ให้ด้านล่างในแคปชั่นนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลกันได้เลยและสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากประกัน TTB Easy Care Plus ประกันเหมาจบๆครบทุกการรักษารับประกันโดย Prudential ประกันชีวิตไว้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยอย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนทุกวันครับและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ